โรงเรียนบ้านถ้ำลอด เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอน เขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หมู่หนึ่ง ตำบลถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลสองถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน ปัจจุบันมีนายครุ่มโพไซ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เป็นการดำเนินงานเพื่อสืบสานพระราชปณิธานเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนรวมไปถึงผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และดำเนินการโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ โรงเรียนได้จัดทำโครงงานพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม มีกระบวนการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมในโรงเรียน โดยผู้บริหารมีการวางแผน การประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำโครงงานเพื่อพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ให้นักเรียนสำรวจปัญหาที่อยากแก้ไข ความดีที่อยากทำ มากำหนดโครงงาน ครูทุกคนทำหน้าที่ให้คำปรึกษา ผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุนนักเรียน ร่วมกันลงมือจัดทำโครงงานคุณธรรม และดำเนินการโครงงานพัฒนาคุณธรรม ซึ่งนำไปพัฒนาการเรียนการสอน โดยแบ่งคุณธรรมเป้าหมายไว้ สาม คุณธรรม ดังนี้ คุณธรรมที่หนึ่ง การมีวินัย โครงงานเริ่มวินัยด้วยการเก็บรองเท้า โครงการออมวันละนิดพิชิตความรวย โครงงานคุณธรรมวินัยดีเริ่มต้นที่เสื้อผ้า โครงงานแต่งกายดีเป็นศรีแก่ตัว โครงงานคู่บัดดี้ คู่ตารางชีวิต คุณธรรมที่สอง ความรับผิดชอบ โครงงานซุปเปอร์ฮีโร่ผู้พิทักษ์รักความสะอาด โครงงานตาสับปะรดช่วยห้องเรียนเราสะอาดน่าอยู่ โครงงานห้องสวยด้วยมือเรา โครงงานห้องเรียนสะอาดห้องเรียนคนดี โครงงานห้องเรียนของเราสะอาดดีเพราะมีความรับผิดชอบ คุณธรรมที่สาม มีจิตอาสา โครงงานจิตอาสาพัฒนาชุมชนเปี่ยมล้นคุณธรรม โรงเรียนมีการบริหารงานร่วมกับชุมชนและหน่วยงานต่างๆอย่างต่อเนื่อง มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการดูแลแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียน ให้มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ โดยการออกเยี่ยมบ้าน พูดคุยกับผู้ปกครอง มีการประชุมผู้ปกครอง มีการพัฒนายกระดับคุณภาพ กระบวนการการดำเนินงานในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ตามนโยบายโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยจัดสอดแทรกเข้าไปทุกๆกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินงาน ในการจัดการเรียนการสอน เช่น กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมกลุ่มสี กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมธรรมศึกษา กิจกรรมอบรมจริยธรรมทุกวันศุกร์ และโครงการนักเรียนใจเพชร ปฏิบัติธรรมปีละหนึ่งครั้ง โรงเรียนได้จัดกิจกรรมคุณธรรม จริยธรรมทั้งโรงเรียน ทำให้ทุกห้องเรียนมีโครงงานคุณธรรม เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามอัตลักษณ์ที่กำหนด จากผลการดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรม ทำให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จดังนี้ โรงเรียนได้รับเกียรติบัตร โรงเรียนต้นแบบการเรียนการสอน เลี้ยงดูลูกตามคำพ่อสอน ด้านสุขภาพ คุณธรรมแปดประการ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนโรงเรียนบ้านถ้ำลอด ได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความพอเพียง ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ มีการเข้าร่วมกิจกรรมคุณธรรม จริยธรรม ระหว่างชุมชนและโรงเรียน ผู้เรียนสามารถนำคุณธรรม จริยธรรม ที่ได้รับการส่งเสริมผ่านโครงงานไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรของโรงเรียนมีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม เสริมสร้างผู้เรียนของตนให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ